ตีกับแม่ ตีกันไปให้ทั่วโลก
โอเค let's go เย้
อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ no no อยู่เอาหน้าเข้ามาเอาหน้ามันจะได้บังเขาเอออย่างนี้นะโอเคไหม
ไปเลย ไปช่วยเวลาเขาให้ทำ
อ่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปนะครับ
ไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหน
มันที่ Zermatt ครับ
ไปดูอะไรครับวันเนี้ย Zermatt
ไปดูภูเขา Matterhorn ครับ
อ๋อเพราะอากาศมันทำไมครับ
ทำไมคุณต้องทำปากแบบนี้ด้วยครับ
อากาศดีมากครับ
ทำดี
<laughs> อ่ะเพราะอากาศดีใช่ไหมครับ
ใช่
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ Zermatt เนี่ยเพิ่งน้ำท่วมไป แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็ฝนตกมีวันนี้ที่แบบว่าท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่งมากดู
ๆทำไมคุณเจเจต้องทำแบบนั้นครับ
ข้างหลัง <laughs> เราอาจจะมีคนนั่งหน่อยแต่มันเป็นเทคทะเลสาบ
ให้เจเจ
น่าจะเป็นทะเลสาบ Swiss เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปล่องเรือกัน
ให้เจเจทำหน้าบันเทิงก่อน
เย้
อากาศดีป่ะเป็นลุ้นดู Matterhorn มาตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรครับ
เมือง thun
เมือง thun โอเคเราก็เดินไปเดินเล่นกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเราต้องรอประมาณ1 ชั่วโมงที่ย้อนกลับไป
นี่ไงสตาร์บัค
ไม่มีสตาร์บัคเลย
ที่เมืองสวิส แล้วก็ไปต่อรถไฟ อีกขบวน ไปเมือง thun ชื่อจะเป็นเหมือนทะเลสาบเดินทางไป ไม่รีบ
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ รอพี่เจ
เดินไปถ่ายรูปกันเล็กน้อย
โอ้ตรงนู้นเห็นภูเขาน้ำแข็ง
เขา
สตาร์บัค
ด้วย
ไป นั่งรถ
เราข้ามจะข้ามถนนไหมอ่ะ
เขาจะเลี้ยวเขาจะ
มาเร็ว
เจเจดูรถ
มาโก้ ตรงนู้นมีทะเลสาบ
น่าจะสวยนะน่าจะสวย
ที่สวิตก็ จะรายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ทะเลสาบ ตรงนี้เป็นเรือ โอ้ยน้ำสีฟ้ามาก น้ำใสมาก
เหมือนที่ Interlaken เลย Interlaken เลยอ่ะ เหมือนที่ Interlaken เลย
นั่งตรงนี้รอก่อนไหม นั่งดูทะเลสาบ กันดีกว่า
3,800
โอ้ พี่เต้พี่เต้
อ่า
เรากำลังจะเดินทางไปที่ Zermatt กัน เมื่ออาทิตย์ก่อน ประมาณ 5-6 วันที่แล้ว น้ำท่วมให้ฟังแบบน้ำท่วมเยอะด้วย ระหว่างทางก็เลยมีการเคลียร์ถนนซ่อมถนนแล้วก็รถไฟมาที่เมืองทาสไม่ได้ ก็เลยจะต้องนั่งรถบัส แต่ก็วิวสวยมาก ซ้ายขวาจะมีน้ำตกให้ดูระหว่างทาง วันนี้ฟ้าเปิด เราก็เลยนั่งรถมาดู Matterhorn กันนะคะ ตอนนี้เรานั่งบัส จากเมืองสปิสนะมาที่เมืองทาสทอสโอ๊ยชื่อเรียกยาก กันแล้วนะคะ เพราะว่า รถไฟยังมาไม่ได้เพราะว่า
อ่า
เอ้า น้ำท่วม
แบบนั้นแหละ
ป่ะ แล้วก็กำลังจะต่อรถ train ขึ้นไปที่ Zermatt กันเพื่อไปดู Matterhorn กันนะคะ ไปตรงนู้น วันนี้ฟ้าเปิดสดใสมาก น่าจะได้เห็น Matterhorn กัน
ที่ไปกัน
เราได้เห็น Matterhorn แล้ว
ถือว่าเรา lucky ไหม
โอ้ lucky มาก lucky มากดีแล้ว
lucky ไหม
เอาบ้านอันนั้นน่ะ
เพราะว่า Matterhorn ไม่เปิดมาหลายวันแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ขึ้นรถไฟมากอนแกรดได้ โชคดีมากแล้วว่าวันนี้
แต่มันมีอันนั้นน่ะ
ฟ้าเปิด เห็น Matterhorn แล้วทุกคน
เราจะมาขึ้นไปในนั้นหรอ
เราจะขึ้นไปตรงนั้นแหละ
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้น
มันมีทางใส่ทางแบบ
เราขึ้นไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง
อยากไปอ่ะ
ไปไหมมีหิมะด้วยนะ
ไปทำอะไรครับคุณจะไปทำอะไร
มาจุ๊บจุ๊บเหรอ แล้วคนคู่นี้แหละ คู่นี้ละยิ้มหน่อยสิ
จะไป
รักกันหน่อยสิ
จะปาหิมะใส่น้อง
แล้วรักกันหน่อยสิกอดหน่อยสิ
ปาหิมะใส่น้อง
ไม่ทอฮอน
ไม่เจ็บ
Time to battle again.
มันก็จะหลบ
Time to battle again.
ก็จะหลบ
อ๋อ
แล้วมันก็จะหลบ
สวยจุงเลย
ก็จะเหมือน อียิปต์เลยอ่ะแต่มันเป็นสา
เหมือนพีระมิดเลยเหรอ
ใช่
น้องบอกว่า Matterhorn เหมือนพีระมิดเลย
เหมือนอะไรครับ Matterhorn
มันพีระมิดเหรอเพราะว่ามันเป็นรูปอะไร
มันพีระมิด แบบนี้
เป็นรูปอะไรนะ
รูปอันนี้คืออะไร triangle วะ
มันเหมือนพีระมิด
แล้วมันผอมไหมพี่ Matterhorn
อ๋อ
Matterhorn จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วพี่เฝ้าไหม
อียิปต์คือแบบนี้ Matterhorn คือแบบนี้
แล้วจุงเฟาล่ะที่คุณไปขึ้น
ฟ้าคือแบบนี้
อ๋อแล้ววันนี้ที่เรากำลังจะไป Matterhorn เป็นไง
เป็นแบบนี้ แต่อียิปต์
เหรอแล้วคุณชอบแบบไหนมากกว่า
อียิปต์คือแบบนี้
อ๋อแบบอียิปต์เหรอ
แต่ Matterhorn คือแบบนี้
อ๋อ
มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อโอเค สวยไหมสวยไหม
สวยสวยครับ
โอ้จะตกน้ำมามีจะดูชัว
ไม่เห็นอ่ะ
รู้สึกวันนี้อ่าน ดู
คุณเห็น Matterhorn หรือยังครับ
ได้ครับ
ฮะ Matterhorn อยู่หลังคุณนะครับ
ผมรู้ครับ ไม่ต้องหลังเย็นดิ
คิดผิดว่ามาที่นี่นะเนี่ย
แล้วมันจะกลัวตกหรือเปล่าครับ
ฮะ
กลัวตกกลัวนั้นตกหรือเปล่า
เห็นหมู่บ้านด้วย
ข้างล่างเป็น Zermatt หมู่บ้านจะอยู่ข้างล่าง
เราขึ้นมาสูงขนาดนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสูง เดียว นู่น
ถ้า
ภูเขาอะไร หิมะเยอะมากเลย
I don't know นะ
ปัตตาหา คือปัตตาหา
หิมะ
เย้
Yeah, I don't
ฮะ อะไรนะเออ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Matterhorn เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่กอนอากาศ
ไม่เราไม่ได้อยู่ที่ Matterhorn เราอยู่ที่วิฟเฟอร์ลอง
หรอโอเคแต่เราก็จะไปลงกอนอากาศกันก่อนใช่ไหม
ใช่
จะตกอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไป
ตะฮอน
โอ้อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ไม่ตะฮอนระเบิดไปแล้วครับ
โอเคครับ ดู
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่
สวยเปล่าสวยเปล่า
สวยครับ
ที่ เรียน
ถึงแล้ว กอนแกรด
มาซาลาอา
อ่ะถือก่อนถือก่อน
มัตตะฮอนมัตตะฮอนมัตตะฮอนครับ
ภาษาอะไรครับพี่ที
มัตตะฮอน
ไม่มี
เดี๋ยวนี่เต ข้ามมาเลย
You make me happy.
โอ้โห ลัคกี้มาก
โห No
เราอยู่ที่
แมตเกอร์จี
กอนนาเกรด
Matterhorn
Matterhorn เรากำลังไต่ลงไป
ต้องระวัง
เจอหิมะ
อยากจับ
โชคดีมาก
ตกไปข้างล่างนั่นแหละหยุด เจเจ
อยู่ไหน เย้ เราอยู่ที่
สี่
Matterhorn
Matterhorn เย้ มาดูความสวยงาม
Yes sir.
มันดูชาสวยงามกว่าอันนี้
กัน โอ้ ตอนนี้เราต้องเดินผ่าน
นี่อ่ะ
น้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายภาพกัน
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาจะตั้งกล้องตรงนี้
ไอ Frostbite โดนคีโมน้ำแข็ง
โอเค เห็นสวยมากอยู่ตรงนั้นนะครับ ทุกคน ตอนนี้เรากำลังอัดวิดีโอ เก็บไว้ครั้งหนึ่ง เรามาที่
มองมองมองนู้นมองนู้น
ว้าวสวิตเซอร์แลนด์
เจเจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Matterhorn อยู่ข้างหลังสวยมาก
เย
เย้
้
เย้อ่ะเล่นกันได้
เอ้
ดูเจ็บ
อ่ะไง วันนี้ยังไง
วันนี้ผมจะมา ปาหิมะใส่จีจี
เออ เราบูลลี่กันอ่ะแล้วเจเจลุกขึ้นลุก ช่วยน้องลุกอ่ะ
กับ คนนี้
มันมีถ่ายวิดีโอ slow motion ให้ด้วย
ถ้าเด็กนะ
ตรงนี้เหรอ
Look at this friend.
เจเจ what are you doing?
Slow motion น่ะ
โอเคเร็ว
ปาสิ
โอ้
No.
Yes.
No.
What happened?
He throw a big snowball at me. Who's the winner?
Me.
Thank you, bro. ที่ชนะวันนี้
สวยไหมครับ
ป๊าป๊า
เฮ้ย เฮ้ย แม่ทำร้ายอ้าย
ดูอยากทำ
โน่นโน่น
ดู
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นนะ
อ้าวไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
You just wanna put in the bag.
โอ้ ดูเจเจ ดูเจเจ
โอ้ย
ผมกลายเป็นคองแล้วอ่ะ
ก้นเย็น
กลายเป็นของหนู
โดน frostbite อ่ะ
ใช่
ป่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหอาเจเจลุกขึ้น
เจเจลุกขึ้นเลย
เสื้อเปียกแล้วลูก อ่ะโอเค bye bye เจเจ bye bye
บาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่ซูโก
ที่ Matterhorn
ที่ซูโก
แม่นะฮะสวยไหมสวยไหมเมื่อกี้เราทำอะไรกัน
ถ่ายภาพแล้วก็เล่น snow
แล้วก็นั่งชมวิวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ station ก็คือกอนกาแต่เดี๋ยวเราจะแวะทุก station เลยเพื่อจะได้ถ่าย Matterhorn หลายๆวิว
เย่
เพราะว่าวันนี้ฟ้าเปิดโชคดีมาก
ใช่
โอเคแต่เหนื่อยมากเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในที่สูงเดินขึ้นเขา ตอนนี้เราอยู่ที่ อีกสถานี เมื่อกี้เราลงมาจากกอนกา มันชื่อสถานีเหมือนเราเธอพุนนั่นโลโท บาด้าอะไรสักอย่าง นี่คืออีกมุมหนึ่ง เราต้องเดินลงไปข้างล่างข้างล่างจะมี เหมือน น้ำที่ละลาย
อ่ะเจเจมองกล้อง เตเตหันไปดูด้วย แต่เรา เตเตหันไปมองกล้อง เจดู bye bye
I like it.
Matterhorn อยู่ข้างล่าง เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เห็น Matterhorn อึ๊บ
อย่างสวยอ่ะ
อย่างสวยสวยมากมากจริงๆพักกินข้าวก่อน จู
สวยแบบ
สวยแบบ
ไม่รู้จะพูดยังไง
ตะโกน <laughs> นั่งพักกินข้าวชมวิว Matterhorn ที่วันนี้ฟ้าเป็นใจฟ้าเปิดมาก แล้วก็เป็นวันแรกด้วยที่สามารถขึ้นกอนกาได้ จาก น้ำเพิ่งท่วมเมื่อประมาณ 5-6 วันก่อนยังไม่ถึงอาทิตย์ดี แล้วก็ เป็นน้ำป่า แล้วก็ Zermatt ถูกตัดขาด เดินทางเข้ามาไม่ได้ ตอนนี้เดินทางเข้ามาได้แล้ว แต่ก็มาจากรถบัสก่อน แล้วก็มานั่งรถไฟ เสร็จแล้วก็ต่อขึ้นมา ที่ Matterhorn คุ้มมาก คุ้มมากจริงๆเที่ยว ตัดสินใจถูกมากที่มาวันนี้ แล้วโชคดีมากวันนี้ฟ้าเปิด ที่สุดของ สัปดาห์
เวลานั่งตอนนี้นั่งโง่ๆอยู่
สวยจริง ยอมรับว่าทำไมแบบว่า
ต้องดันด้นมา
ทุกคนต้องมา แล้วก็โชคดีมากที่ วันนี้ Matterhorn เขาเรียกว่าไม่ขี้อาย เพราะว่าปกติแล้วมันแล้วแต่ช่วงอากาศที่สวิตค่อนข้างเหวี่ยง เหวี่ยงเหวี่ยงทุกชั่วโมงเลยอะไรเงี้ย ก็จะต้องดู
คือสถานีที่เราลงเนาะ
ใช่
ทางที่จะขึ้นไปกอนแกะ
ก็ตรงนี้ก็เห็นแบบว่าเขาเรียกว่า Matterhorn เต็มตามากสวยจริงๆไม่แปลกใจ
ใครขึ้นมาก็ ทั้งหนาวทั้งร้อนนะก็คือเพราะแดดมันเราใกล้พระอาทิตย์มากมันจะแสบ
ตอนนี้เด็กๆกำลังไปเล่นสโนว์ ตรงนู้น
รถไฟที่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Zermatt นะครับ เราลงมาจากภูเขามานะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังถ่ายภาพอยู่นะครับ นี่สวยมากเลย
มาไหม
เป็นไฮไลท์ของ Zermatt ครับ นี่ครับ วันนี้ไม่มีเมฆเลยครับ แล้วก็ถ่ายภาพได้ดีมากครับ
สวยไหมครับ
สวยครับ
แล้วได้ใครได้เล่นสโนว์มั่ง
หนูกับน้อง
ใช่ไหมสนุกไหมตัวเปียกไปหมดเลย
ใจที่พีระมิดลงน้ำ พีระมิด
เย่
บอกว่า
Zermatt
1 9 1 1
โอเค
ไอ้พีระมิด
วันนี้เราโชคดีมากที่เรามาเจอกับ แม่ทอฮอ
นัทเดย์
เออโอ้
ไปรถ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  กระป๋อง
มีรถกระป๋องด้วยเหมือนเมืองตุ๊กตาเลย Zermatt โอ้มายืนตรงนี้หน่อยแล้ว
มามี ป๊าป๊า
เอาเร็ว
ครับ นู่นก่อนโอ้นา
ยืนตรงนี้
เอ้ย
ว้าว
มีเดบีสอง
สวยมากพระอาทิตย์กำลังจะลงหรือเปล่านะ
ประตู
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันครับ
ไอติมไอติม
ค่ะ
ไม่ใช่
กินไอติม
ไอติม
ไอติมที่นี่เขาเรียกว่าอะไร เจลาโต
เจ้ลาตี้
ใครอยากกินมั่ง
หนู
แล่นได้สองทาง
ตอนนี้เราเที่ยวที่ Zermatt แล้วขึ้นไปดู Matterhorn เกือบทุกสถานีเสร็จเรียบร้อย เด็กๆเลยอยากจะกินเจลาโต้ไหนโชว์หน่อยสิ อันนี้รสอะไรครับ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่เหรอครับ
ฮะ
อร่อยไหมครับ
อ่า
อ๋อโอเคอ่ะของหนูอะไรครับ
วานิลาครับ
วานิลาเหรอคะอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ไหนลองกินให้ดูหน่อยครับ แล้วป๊าป๊าจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
10 ฟรังครับ
10 ฟรังเป็นเงินไทยคูณ40นิดๆไปก็
400 บาท
400 บาท 2 ลูก
กินให้หมดเลยนะครับ
นั่งพักกินชมวิว Matterhorn กันไปก่อน ตอนนี้ Zermatt เข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะคะ เที่ยวได้ วันนี้โชคดีอากาศแจ่มใสมากๆ เราโชคดีมาก มากแบบว่าไม่ว่าจะดู Matterhorn ที่จุดตรงไหนคือได้เห็นแบบเคลียร์ทั้งหมดเลย ขอกินด้วยสิ
ทุกคนคือของหนู
ป้อนอ่ะ ป้อนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ขอนิดเดียวนิดเดียว ไม่ได้กินเลย
นิดเดียวอันนิดเดียวนะลูกขอนิดเดียว
อ๋อ
มา
ของหนูลูกใหญ่
ขอชิมของคนนี้มั่ง ลูกละ200นะ มาเร็ว
อันนี้
ไอ้น้อยเกินไป ก็อร่อยนะ ของพี่เตก็อร่อย
ของหนูอร่อยกว่า
โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะนั่ง รถไฟ ออกจาก Zermatt ไป แล้วก็
บัสหรือเปล่า
ไปต่อบัส แล้วก็ไปต่อรถไฟไปที่ Interlaken West เพราะเราอยู่แถวเราอยู่ตรงจุดนั้น โรงแรมเราห่างจากInterlaken West ประมาณ 600
หนูยังไม่ไปอินทาเกนโอ
เมตรนะคะ วันนี้เป็น one day trip ของ ที่ Zermatt Matterhorn และเราก็ทำภารกิจสำเร็จเย้
ทำไมครับฟังหนูก่อน
ฝากติดตามตีกับแม่ on tour สวิตเซอร์แลนด์ใน
ครับ
EP ต่อๆไปได้เลยค่ะ